YAMAHA Tenere 700 คือรถจักรยานยนต์สไตล์แอดเวนเจอร์ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์นักบิดสายลุยโดยเฉพาะ จุดเด่นของรุ่นนี้คือการผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์ที่ทรงพลัง น้ำหนักที่สมดุลและโครงสร้างที่แข็งแกร่งทำให้สามารถใช้งานได้ทั้งบนถนนปกติและเส้นทางออฟโรดที่ท้าทาย ดีไซน์และรูปลักษณ์ Tenere 700 มาพร้อมดีไซน์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากรถแข่งในดาก้าแรลลี่ ไฟหน้าทรงกลมสี่ดวงแบบเลดที่โดดเด่นสะดุดตาบังลมด้านหน้าให้ทัศนวิสัยที่ดีเยี่ยม ส่วนเฟรมออกแบบให้เพรียวบางแต่แข็งแรง เพื่อให้ผู้ขับควบคุมได้อย่างมั่นใจในทุกสภาพเส้นทาง เครื่องยนต์และสมรรถนะ หัวใจหลักของ Tenere 700 คือเครื่องยนต์ 2 สูบเรียงขนาด 689 ซีซีแบบ CP2 ซึ่งขึ้นชื่อเรื่องการส่งกำลังที่ราบรื่นและตอบสนองได้ดี ให้แรงบิดที่มาในรอบต่ำถึงกลาง เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการขับขี่บนเส้นทางวิบากที่ต้องการพลังต่อเนื่อง การเซตเกียร์และอัตราทดถูกออกแบบมาเพื่อความสมดุลทั้งการใช้งานบนทางหลวงและทางดิน โครงสร้างและระบบช่วงล่าง เฟรมแบบท่อเหล็กน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงทนทานรองรับการขับขี่ระยะไกลได้เป็นอย่างดี ด้านหน้าใช้โช้คหัวกลับขนาด 43 มิลลิเมตรที่สามารถปรับระดับได้ ส่วนด้านหลังเป็นโมโนช็อคที่ปรับได้เช่นกัน ทำให้ผู้ขับสามารถปรับเซตตามลักษณะเส้นทางหรือการบรรทุกสัมภาระ การควบคุมและการขับขี่ ตำแหน่งเบาะนั่งค่อนข้างสูงทำให้มีท่านั่งที่เหมาะสมสำหรับการขี่ระยะไกลและการยืนบังคับบนเส้นทางออฟโรด แฮนด์บาร์กว้างและให้การควบคุมที่มั่นใจ ขณะที่ระบบเบรกหน้าคู่ดิสขนาดใหญ่และเบรกหลังเดี่ยว มาพร้อม ABS ที่สามารถปิดการทำงานได้หากต้องการความอิสระบนเส้นทางดิน ความสะดวกสบายและการใช้งานจริง Tenere 700 ออกแบบมาให้ใช้งานได้ทั้งในชีวิตประจำวันและการผจญภัยระยะไกล ถังน้ำมันขนาด 16 ลิตรช่วยให้เดินทางได้ไกลโดยไม่ต้องเติมบ่อย เรือนไมล์ดิจิทัลแสดงข้อมูลชัดเจน แม้จะไม่มีระบบอิเล็กทรอนิกส์ซับซ้อนมากนัก แต่กลับกลายเป็นข้อดีสำหรับสายลุยที่ต้องการความเรียบง่ายและไว้ใจได้ในระยะยาว จุดเด่นที่แตกต่าง สิ่งที่ทำให้ YAMAHA Tenere 700 โดดเด่นกว่าคู่แข่งคือการผสมผสานระหว่างความเรียบง่ายกับสมรรถนะจริงจัง มันไม่ใช่รถที่เน้นความหรูหราหรือเทคโนโลยีล้นคัน แต่เป็นรถที่สร้างมาเพื่อการใช้งานจริงบนเส้นทางที่ท้าทาย ผู้ขับจะได้สัมผัสถึงความแข็งแกร่ง ความดิบและความสนุกในการบิดในทุกครั้งที่ออกทริป เหมาะกับใคร YAMAHA Tenere 700 เหมาะสำหรับผู้ที่รักการผจญภัย ชอบออกทริปทางไกลหรืออยากสัมผัสเส้นทางออฟโรดที่แตกต่าง มันอาจไม่ใช่รถที่เหมาะสำหรับมือใหม่ 100% เพราะตำแหน่งเบาะสูงและน้ำหนักที่ต้องควบคุม แต่สำหรับคนที่มีประสบการณ์และต้องการรถคู่ใจที่ไปได้ทุกที่ Tenere 700 คือคำตอบ บทสรุป YAMAHA Tenere 700 คือหนึ่งในรถจักรยานยนต์สายแอดเวนเจอร์ที่ได้รับความนิยมทั่วโลก ด้วยดีไซน์ที่ถอดแบบจากสนามแข่ง เครื่องยนต์ที่ทรงพลังควบคุมง่าย และโครงสร้างที่ทนทานมันจึงเป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งสายท่องเที่ยวและสายลุย หากคุณกำลังมองหารถคู่ใจที่จะพาไปในทุกเส้นทาง Tenere 700 อาจเป็นรถที่คุณกำลังตามมาหา